อ่ะไปหรือยัง
อันนี้มันบวกควาย
ไหน
เนี่ย
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นได้ยังไง ทำไมไม่ไปลอยที่อื่นอาจารย์ เนี่ยขี้ควายอ่ะ
มันใช่ที่ไหนเอาแตะแตะมาดมดูสิ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวสมศรีจะแตะให้อาจารย์
เอาไปเอาไปแตะมาดมก่อนเอาไปครับผมสวัสดีครับ
ไปไปไปอาจารย์ ครับ
วันนี้ผมและน้องสมศรี
เจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ผมจะมาทำหน้าที่นะครับ เอ่อ เป็นครูฝึกเดิน สำหรับน้องสมศรีแล้วเอ่อการ ร่วมเข้าประกวดหรือว่าเคยผ่านสนามมาก่อนยังบักเคยนะครับยังบักเคย สำหรับวันนี้ผมจะส่งนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของเจ้าอำเภอสารภีเลยผมจะส่งเข้าไปประกวดที่ปะเหี้ยวสันกูเล็กนะครับ
ไปเที่ยวบ้านอ้ายกับเจ้า
ใช่ใช่ ต้นมี งานประกวดเวทีประกวดนะครับนางงามหรือว่านางสาวนพมาศเนาะ สำหรับน้องสมศรีคนนี้ก็ รูปร่างหน้าตานะครับจะอ่อนช้อย นะครับอ่อนช้อยนะครับเดี๋ยวเราจะฮื้อน้องเดินไปก่อนนะครับ กล้องขยับค่อยๆเดินนะครับออกเท้าซ้ายไปค่อยๆค่อยๆครับ อ่อนช้อยสมให้เป็นกุลสตรีคนเหนือหน่อย เดิน ลุง คุณคุณสมศรีน้องสมศรีถอยมาใหม่ถอยถอยมาใหม่เลยเดินอย่างเดียวยังไม่ต้องลำ เดี๋ยวมาดูจานดูจานนะ นี่นะอขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะครับ วางกระทงแป๊บหนึ่งเวลาเดินนะครับ ตูดต้องบิดนะครับ เออ ยังไม่ต้องลำยังไม่ต้องฟ้อน อ่ะสมศรีเดิน ตูดบิดหน่อยหนึ่ง เออตูดบิดเออบิด มาใหม่มาใหม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้บิดไม่พอถอยมาก่อน มันบิดไม่พอต้องบิดได้เยอะกว่านี้ เอาบิดเยอะๆบิดหนึ่งสองสามบิด ไม่ได้
อันของอาจารย์ลองทำทำเองเลย
พระจันทร์จะเต็มดวงกูก็กลัวแล้วเกินเนี่ยมืดจะมาซ้อมหาอะไรกูบอกให้มาไวๆมาเช้าๆหน่อย น้องสมศรีมาค่อนข้างที่จะมืดพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว พยายามเดินตั้งใจหน่อยอย่าตวาดครูเข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่า อ่ะค่อยๆเดิน บิดบิดโอ้ยก็บอกให้บิดตูด
ก็บิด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  เอาบิดบิดบิด
โอ้ย
บิด
อย่างนี้ก็ตก
บิดบิดโอ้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 
มันจะตกรอบเอามานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยเดินสวยๆหน่อยมาเร็ว มาหาครูเลยเดินสวยๆอ่ะโอเคเดี๋ยวจะดูดูอีกรอบหนึ่งเดินแล้วก็บิดเลยนะเดินแล้วก็บิดเลยรอบเดียวพออ่ะ หนึ่งสองสามเอาเดินเออเออเชิดหน้าด้วยเชิดหน้าเชิดหน้าบิดโอเคก็ถือว่าผ่านมาเลยมาเลยถอยเลยมาเลยค่ะมาตรงนี้เลยหนูมาตรงนี้เลยค่ะหนูมาตรงนี้เลยพูดเองสิอ่ะกระทงน้องสมศรีสวยไหมจะส่งเข้าประกวดทั้งคนด้วยทั้งกระทงด้วยขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคนทั้งกระทงวันนี้น้องสมศรีทำขึ้นมาเองประดิษฐ์ขึ้นมาเองโดยนำจากมะละกอแล้วก็ดอกตะล่อมแล้วก็อันข้าวโพดแล้วก็เตียนแส้ด้วยก็ขอยังไงก็ขอเป็นกำลังใจน้องสมศรีน้องสมศรีก็จะได้ผ่านเข้ารอบแบบสบายสบายอ่ะเอาอู้ไปอ่ะเอา
ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้น้องสมศรีด้วยนะจ๊ะ ที่น้องสมศรีทำลอยกระทง
ทำกระทงไม่ใช่ลอยทำกระ
ทำ ทำกระทงจากมะละกอ และ
มะเขือมื่นมะเขือมื่น
ดอก มะเขือมื่น และก็ข้าวโพดด้วยนะคะ
ดอกตะล่อมดอกตะล่อม
และก็ดอกตะล่อมด้วยนะคะ เพราะน้องสมศรีเพิ่งผ่านเวทีนี้ครั้งแรก
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องสมศรีและอาจารย์ด้วยนะเพราะว่าน้องสมศรี
ขอช่วย ก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องสม ไอ้คิงอู้คนเดียวเลยไอ้เสมน่าจะอู้แล้วคิงมันแยกแค่นี้อ่ะ
นี่อาจารย์จะมาซ้อมการลอยกระทงที่ถูกวิธีต้องหันหัวออกไปกับน้ำเข้าใจไหมดูพระจันทร์ด้านหลังสมศรีเลยนี่เลยเห็นไหมเร็วๆเลยมารีบๆเลยน้ำยิ่งน้ำไอหาแม่น้ำที่เราจะลอยมันไม่มีเดินเข้าไปลงไปใกล้ๆเลยลงไปอีกไปใกล้ๆไปใกล้ๆให้ไปถึงน้ำสิทำไมไม่ไปถึงน้ำเราลอยเลยอธิษฐานอธิษฐานด้วยอธิษฐานเอาลอยไปหรือยัง
อันนี้มันบวกควาย เนี่ย
ไหนไม่เห็นเลย
ไม่เห็นได้ยังไงทำไมไม่ไปลอยที่อื่นอาจารย์ เนี่ยขี้ควายอ่ะ
มันใช่ที่ไหนเอาแตะแตะมาดมดูสิ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวสมศรีจะแตะให้อาจารย์
เอาไปเอาไปแตะมาดมก่อนเอาไป
ไปไปไปอาจารย์ไป
เอางั้นเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาเอาไปลอยที่อื่นเอ้ยใช่จริงๆหรือเปล่าน่ะดูสิ
เออ ขี้ควาย
เออไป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 หาที่ลอยที่อื่นมาคืนมาไปบรรยากาศไม่ดีเลยเฮ้ยย้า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 ยเปลี่ยนเลยไป